หลังประสบความสำเร็จกับ Asia Tour เจ โอ วัน First Asia Tour Beyond the Dark Limited Edition ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้บอยกรุ๊ปสัญชาติญี่ปุ่น เจ โอ วัน กลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้งกับ World Tour ครั้งแรก เจ โอ วัน World Tour เจ โอ Wonder Show สองพันยี่สิบห้า Wherever We Are ประกาศ leg แรกเริ่มที่ไทเป กรุงเทพ ลอสแองเจลิส นิวยอร์ก ตามด้วยโชว์ stadium ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยการแสดงในประเทศไทยจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ ทรูไอคอนฮอลล์ชั้น เจ็ด ไอคอนสยาม โดยต้นสังกัดบริษัทโยชิโมโตะเอนเตอร์เทนเมนต์ไทยแลนด์จำกัด ได้นัดหมายสื่อมวลชนสัมภาษณ์พิเศษไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ ชั้น สอง ห้องจินตลาโรงแรม เพนนินซูล่ากรุงเทพค่ะ เจ โอ วัน Global Boy Group จากรายการ Survival Edition Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan ซีซั่นหนึ่ง เดบิวต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้สังกัด ลาโฟนเอนเตอร์เทนเมนต์ประกอบด้วยสมาชิก สิบเอ็ด คนได้แก่ โยนาคิโรโช โอฮิระ โชเซ คาวาชิริเรน คาวานิชิ ทาคุมิ คิมาตะโชยะ คินโจสุไก โคโนะจุนกิ ซาโตะเคโกะ ชิโรอิวะรุกิ สึรุบะ ชิอง และมาเมฮาระ อิเซ เจ โอ วัน เป็นศิลปินกลุ่มที่กำลังมาแรงการันตีด้วยเพลงฮิตติดชาร์ตและรางวัลอีกมากมาย เดินสายแสดงในงานต่างๆ ทั้งประเทศญี่ปุ่นและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ โอ วัน ได้ปล่อย อี พี อัลบั้ม Hitchhiker ที่มาพร้อม title track Love Seeker ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Japan Hot ร้อย และ Oricon Japan มียอดขายอัลบั้มสูงถึง เจ็ดแสนก๊อปปี้ในสัปดาห์แรกต่อด้วย อี พี อัลบั้ม Where Do We Go ที่มี title track ชื่อเดียวกัน ได้ทะยานสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Japan Hot ร้อย รวมทั้งมียอดขายกว่า เจ็ดแสนก๊อปปี้ภายในสัปดาห์แรกเช่นกัน นับเป็นสถิติสูงสุดตั้งแต่วงเดบิวต์มา นอกจากนี้ยอดรับชมมิวสิกวิดีโอใน YouTube ของทั้งสองเพลง อย่างแรงทะลุ ยี่สิบ ล้านวิว ทั้งหมดนี้การันตีถึงความสำเร็จของวงในปีที่ผ่านมา ในปีนี้ สิบเอ็ด หนุ่มได้กลับมาที่ไทยให้หายคิดถึง แฟนๆ ชาวไทย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสนุกกับ เจ โอ วัน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยามค่ะ